หลายคนฝันอยากเข้ากรุงเทพ เพราะคิดว่าชีวิตในเมืองหลวงนั้นสบาย แต่ความจริงของผู้หญิงคนหนึ่งอาจไม่เหมือนที่คุณคิด นี่คือเรื่องจริงของแป้ง หญิงสาวจากอุดร ที่เข้ามาหางานทำในกรุงเทพเพื่อความหวังของทั้งบ้าน เรื่องเล่าที่จะทำให้คุณมองคนข้างถนนเปลี่ยนไปตลอดกาล ตอนนั้นแป้งอายุแค่ 18 ขึ้นรถทัวร์คันแรกในชีวิตจากอุดรเข้ากรุงเทพ ไม่มีใครรอ ไม่มีญาติรอ แค่ความหวังนะล้วน บ้านที่จากมาคือบ้านไม้เก่าๆกลางทุ่งนา แม่ปลูกผักขายบางวันยังไม่มีเงินจะซื้อข้าวสาร แป้งเลยอยากลองไปหาทางรอดเองในเมืองใหญ่ พอถึงกรุงเทพ แป้งเช่าห้องเล็กๆ ไม่มีแอร์ ไม่มีตู้เย็น มีแค่พัดลมตัวเดียวกับเตียงเก่าๆ ค่าห้อง1,500แต่รู้ไหม มันกินไปครึ่งหนึ่งของค่าแรงทั้งเดือน ฝนตกน้ำท่วมแค่ไหนก็ต้องออกไปทำงาน เสื้อกันฝนก็เก่า แต่เราไม่มีทางเลือกเพราะถ้าไม่ไปก็คือไม่มีเงิน แป้งได้งานทำเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหาร งานที่ทำก็ไม่ได้ง่ายเลย มีวันหนึ่งลูกค้าด่าเสียงดังต่อหน้าทุกคนในร้าน หัวหน้าก็ไม่เข้าใจ ยังไงลูกค้าก็ถูกเสมอ ทั้งที่มันไม่ใช่ความผิดเราเลย แต่เราก็ได้แค่ยืนก้มหน้าแล้วกลั้นน้ำตา แป้งอยากเรียนนะ อยากมีวุฒิใบปริญญาเพื่อจะได้ทำงานดีๆ แต่พอเปิดสมุดบัญชีเงินไม่เคยพอเลย สุดท้ายก็ได้แค่มองแล้วพับเก็บความฝันไว้ก่อน พอสงกรานต์ได้กลับบ้านที แป้งก็ต้องทำตัวเหมือนเป็นคนรวย ซื้อของฝากมาเยอะๆ ให้คนที่บ้านสบายได้สบายใจว่าเราไปได้ดี ทั้งที่ความจริงเราก็กินแค่ข้าวไข่เจียวทุกวันเพื่อประหยัดเงินให้มากที่สุด หลังสงกรานต์เหลือเงินแค่หลักสิบ ต้องกินแต่มาม่าทุกวันจนถึงสิ้นเดือน แต่ไม่เคยบ่นให้แม่ฟังเลย เพราะไม่อยากให้เขาเป็นห่วง เช้าวันใหม่ แป้งยืนที่ป้ายรถเมล์ ถุงผ้าใบเดิม เสื้อยืดตัวเก่า แต่อะไรที่เปลี่ยนไปคือหัวใจที่สู้ขึ้นทุกวัน แป้งคิดว่าคงจะมีสักวันที่ทุกอย่างจะดีขึ้น จากเด็กเสิร์ฟธรรมดา วันนี้แป้งได้เป็นหัวหน้าร้าน สอนน้องดูแลร้านเงินเดือนพออยู่พอกิน ถึงยังไม่รวยแต่ก็ภูมิใจ เพราะมันมาจากน้ำพักน้ำแรง ค่ำคืนบางวันเหนื่อยแทบขาดใจ แต่พอได้เห็นหน้าแม่ในจอมือถือ ใจมันก็อุ่นขึ้นมาโดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆ ไม่ใช่เพราะกรุงเทพสบาย แต่เพราะที่อื่นไม่มีที่ให้ยืน ชีวิตคนไม่ได้เลือกเกิด แต่บางครั้งก็เลือกได้ว่าจะยอมอยู่หรือกล้าไป แป้งอาจไม่ใช่ผู้หญิงที่เก่งที่สุด แต่เธอคือหนึ่งในคนที่อดทนมากที่สุดคนหนึ่งในเมืองนี้ และแป้งก็เป็นเหมือนใครอีกหลายคนที่เราเดินผ่านทุกวันโดยไม่รู้ว่าเขาเจ็บตรงไหนบ้าง อย่ามองว่าคนทำงานแบกหาม หรือพนักงานร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อเขาโชคดี เพราะเบื้องหลังรอยยิ้มของเขาอาจมีน้ำตาที่คุณไม่เคยเห็น ขอบคุณที่ดูจนจบค่ะ หากคุณชอบเรื่องราวของแป้ง อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และบอกต่อเรื่องนี้ให้ใครสักคนที่คุณคิดถึงนะคะ